การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี โครงการนี้เป็นหนึ่งในแผนงานของโครงการโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี เชื่อมโยงสู่ความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพมหกรรมพืชสวนโลกของจังหวัดอุดรธานีในอีก 2 ปีข้างหน้า เพื่อแสวงหาความร่วมมือและรองรับการที่อุดรธานีเป็นเมืองไมซ์ซิตี้ระดับประเทศ และเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เส้นทางการท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียงอย่างทั่วถึง งานนี้ได้เชิญหน่วยงานต่างๆ พร้อมด้วยสื่อมวลชน ร่วมสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม เดินทางไปตาม 20 อำเภอ เริ่มจากศาลหลักเมืองอุดรธานี เดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายรามสูรหลุมขุดค้นวัดโพศรีในบ้านเชียง ชมอุโบสถกลางน้ำวัดสันติวนารามตำบลบ้านเชียง เที่ยวชมคำชะโนดเป็นต้น ก่อนจะนำข้อมูลมาพัฒนาศักยภาพเส้นทางการท่องเที่ยว รองรับผู้คนที่จะเดินทางมายังจังหวัดอุดรธานีในช่วงมหกรรมพืชสวนโลกที่ใกล้จะถึงนี้